สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมการลอกคราบของเจ้า หนอน ใบรักนะครับผีเสื้อหนอนใบรักนะครับ ก็จะเป็นการลอกคราบแล้วก็เข้าสู่ดักแด้ใน คลิปนี้เลยนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังกินใบรักอยู่นะครับ จะเห็นว่ามันจะมียาง ของตัวใบรัก นะครับ ใครที่เคยสังเกตเวลาไปเด็ดดอกรักอะไรพวกนี้มันจะมียางอยู่ ซึ่งไอ้เจ้าหนอนพวกนี้ มันก็จะกินไปด้วยนะครับ เนี่ยครับกำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ นี่จะเป็นช่วงเวลาที่มีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาเตรียมตัวเพื่อจะเข้าสู่ ดักแด้นะครับ ก็จะเป็นการลอกเตรียมตัวลอกคราบก่อนนะครับ จะเป็นช่วงกลางวันนะครับเขาเขาจะเริ่มไปหากิ่งไม้เกาะนะครับ ก็จะมีการหันหัวไปมาเพื่อจะยึดนะครับ นี่จะเป็นช่วงที่เขา ได้เป้าหมายแล้วนะครับ ก็คือได้ที่มั่นแล้วก็จะทำการปล่อยใยออกมาจากทางตูดนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือจะเริ่มปล่อยใยเพื่อยึดตัวเองไว้กับกิ่งไม้นะครับ โดยที่จะหันหัวทิ่มลงมาทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ หันก้นขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็จะปล่อยใยพวกเนี้ยนะครับ เพื่อจะยึดลำตัวไว้นะครับ ก็ในช่วงเวลา ตรงนี้นะครับ จะเป็นช่วงเวลาช่วง กลางวันนะครับ ที่เขาจะ หาที่ยึดแล้วก็ปล่อยใยออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วนะครับ ก็เริ่มค่ำแล้ว เขาก็ได้ที่ยึดแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็จะมีการ ผมก็ไม่รู้กระบวนการเขานะ แต่เหมือนตัวเขาจะหดลงไปนะครับ จะค่อยๆหดตัวลงไปทีนิด แล้วก็ อาจจะรอให้ไอ้ใยที่เขาสร้างมาเนี่ยมันแห้ง สนิทด้วยนะครับ เพื่อจะ ยึดลำตัวเขาไว้ให้อยู่กับต้นไม้ได้นะครับ นะครับ ก็จะมีการเหมือน เหมือนหดอะจะเรียกว่านะครับ กระดึบกระดึบให้ตัวเองหดลงไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็คือเขาจะไม่ไม่มีการขับถ่ายของเสียใดๆแล้วนะครับ ก็คือ เอ่อช่วงที่อยู่กลางวันนะจะทำการ ขับถ่ายไอ้สิ่งที่กินออกไปจนหมดแล้วนะครับ ช่วงเวลานี้เขาก็ยึดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากนะครับสำหรับ เขานะครับ ก็คือการทิ้งดิ่งตัวเองนะครับ <laughs> ก็คือมีการปล่อยตัวเองลงมาจาก กิ่งไม้ที่เขาเกาะนะครับ แล้วก็ห้อยหัวอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ในช่วงเวลาที่ห้อยหัวเนี่ยก็จะทำการ หดตัวเองเพื่อจะลอกคราบด้วยนะครับ ก็จะมีการกระดึบกระดึบอยู่อย่างเงี้ยนะครับโดยที่เป็นเหมือนบันจี้จัมป์เลยนะครับหัว ทิ่มลงมา เดี๋ยวช่วงเวลาการลอกคราบเนี่ยผมจะใช้วิธีการถ่ายโดยการถ่าย time lapse นะครับเพราะว่าเออมันค่อนข้างจะ ลอกคราบตอนมืดดึกมากนะครับ นะครับก็คือกระดึบกระดึบเพื่อจะ เตรียมตัวลอกคราบแล้วล่ะ ในช่วงเวลาของการลอกคราบจะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับ ก็ เอ่อ มันอาจจะไวกว่านั้นนะครับแต่ว่าช่วงเวลาที่ผมถ่ายได้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก เที่ยงคืนกว่าๆนะครับอาจจะเป็นเพราะเรามีไฟส่องเขาด้วยนะครับ ก็กว่าจะจบเนี่ยเกือบเกือบเช้าเหมือนกันนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะพยายามกระดึบกระดึบตัวเองเพื่อจะลอกคราบแล้วนะครับ ก็จะมีการขับ เอ่อเรียกอะไรไอ้คราบที่อยู่ด้านนอกนะที่เป็นสีดำๆทั้งหลายเนี่ยดันขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมถ่ายเป็น time lapse ไว้ หลายชั่วโมงมากนะครับก็ตั้งกล้องไว้ แล้วก็ ต้องไปนอนนะครับเพราะมันจบตีสามตีสี่ได้นะครับแล้วก็กว่าจะเริ่มเนี่ยมันดึก มากๆเลยนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่า ตรงนี้เขาเริ่มลอกคราบไปแล้วแหละแล้วก็จะมีการสะบัดตัวเองนะครับเพื่อให้คราบต่างๆเขาออกไปนะครับแล้วเดี๋ยว หลังจากนี้ผมมีภาพแต่ละช่วงให้ดูเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ จะเป็นลักษณะเหมือนการ หด ตัวหรือพับตัว น่าจะเป็นการเหมือนกับพยายามจะดันไอ้ลำตัวส่วนท้องอะครับ ให้มันพับ ลงมาอยู่ด้านล่างเพื่อให้ตัวดักแด้เขาเนี่ยคือตัวดักแด้เขาจะสั้นกว่าตัว ผีเสื้อปกติประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ คือผมสังเกตเนี่ยเขาน่าจะเหมือนกับพับตรงช่วงข้อต่อระหว่างลำตัวกับส่วนก้นส่วนตูดที่เป็น ป้องๆนะครับ นะครับก็คือจากดักแด้สีเขียวอ่อนๆเลื่อมๆเนี่ย ก็จะค่อยๆสีมันก็จะจะเรียกว่าอะไร มันจะด้านๆขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงสีเขียวอยู่นะครับ นะครับตอนนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งที่ผมให้ดูนะครับก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่เขา กำลังจะเข้าดักแด้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ตัวลายต่างๆเนี่ย มันลอกออกมาแล้วนะครับแล้วมันก็ถูกดันไปทาง ทางทางตูดนะครับ นี่นะครับลายต่างๆมันลอกมาแล้วตอนนี้ก็คือ ไอ้ตรงบริเวณหัวเนี่ยมันปริ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เขาก็จะพยายามดันในพวกนี้ขึ้นไปข้างบน จนสุด นะครับ อันนี้ก็ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะเริ่มสังเกตเห็น หน้าตาที่มัน คล้ายกับผีเสื้อมากขึ้นนะครับ คือ จะมีหนวดยาวๆนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเริ่มสะบัดเพื่อให้ไอตัว คราบของเขาเนี่ยกระเด็นหลุดร่วงลงมานะครับ เพื่อ ไม่ให้เขาไปติดใน กระบวนการที่เขาเป็นดักแด้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันติดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไม่รอดนะครับ แต่เห็นคือ เท่าที่ดูเนี่ยมันสะบัดแรงมากนะครับ เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เป็นดักแด้เรียบร้อยละ นะ ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าผีเสื้อชนิดนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับ คือ เอ่อ โอกาสที่เขาจะตาย ค่อนข้างมีสูงนะครับ คือ เอ่อ อันนี้จะเป็นคราบเป็นตัว ดักแด้ที่เพิ่ง เสร็จใหม่ๆนะครับ แล้วก็คราบยังมีหลงเหลืออยู่นะ นี่ก็จะเป็นช่วงที่ใกล้จะออกจากดักแด้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันสั้นนิดเดียวเองนะ นะครับ เหมือนกับเขาพับลำตัวลงมาด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ดูไม่ออกเพราะว่า มันโดนบังไว้อยู่ นี่ก็จะเป็นช่วงที่เป็น ผีเสื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ คือที่ผมสังเกตเนี่ยมันจะมีการตายเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เขายังเป็นหนอนตัวเล็กหรือช่วงเวลาที่เขากำลังจะเป็นดักแด้อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็คือผมไปเจอเขาเนี่ยตอนกลางวันละเราดูจากสภาพแล้วเนี่ยมัน เอ่อ มันน่าจะ ข้ามคืนที่เป็นดักแด้มาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเป็นดักแด้ได้นะครับ เขาก็จะ อยู่ในสภาพอย่างเงี้ย จน จน ตัวเองตายไปนะครับ ก็คือตัวมันจะเข้มขึ้น สีมันก็จะออกดำๆด่างๆอย่างเงี้ยนะคือ เท่าที่ผมสังเกตคือถ้าเป็นสีดำเนี่ยแปลว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสตายในระหว่างที่เป็นหนอนตัวเล็กๆหรือในช่วงเวลาที่เป็นดักแด้ด้วยนะครับ อันเนี้ยช่วงเวลาที่เขาเป็นหนอนอยู่ก็ ไปเจอว่าตายไปนะครับ ก็พับไปเลยเหมือนกัน ก็พอออกเป็นผีเสื้อก็สวยงามตามนี้นะครับสำหรับ ใครที่อยากจะดูช่วงเวลาที่เขาออกจากดักแด้มาเป็นผีเสื้อเนี่ยสามารถติดตามได้จาก คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ